จักบาทซะบ่นอ I told you, Mommy, I need your attention. Who are you talking to? Please turn to me. Not that way. This way. หันมาแน่แม่ อีแม่ก็เลย ยังเว้าต่ออยู่ โอ้ย เนาะ Yes, I need your attention, Mommy. Please.
คือเบลลี่ก็อีกำลังไลฟ์อยู่ ตบกกหูค่อย แล้วก็งับค่อยด้วย เออ รู้สึกถึงสายตาที่จ้องพยาบาทอยู่
Mommy, please. Who are you talking to? Come on, talk to me. Talk to me. Please. See how I'm bored. เบื่อละไดเบื่อละไดมามี หนูรอให้มามีสนใจหนูอยู่ มามีพูดกับใครก็ไม่รู้อยู่ในกล้อง มามีโอเคหรือเปล่า Are you okay? I think you need to go to the doctor.
นี่กีจะให้ดูว่าเขาอยู่ยังไง นี่ค่ะ เขาเฝ้าอยู่อย่างนี้เลย จอบสวบอีกเทือนึงอะนะ เข้าใจเนาะ